ไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดกันไหม
ไหนบอกไปกินข้าว
Let's go เราก็จะมาเล่นแบบปกติคนทั่วไปไม่ได้ ถ้าใครทรงตัวอยู่บนนั้นอะได้นานกว่ากัน คนนั้นจะขอได้อย่าง เฮ้ย อะไร
ทำใจก่อนเก็บพลังก่อน
แพ้ ลมด้วยมาครั้งแรกเหมือนกันถ้าพร้อม ไป ชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว
เมื่อกี้เล่นๆอยู่เอ๊ะหันไปมินนี่หายไปไหนวะ